นิยายเรื่องข้าหมดใจแต่โหใจร้ายกลับคลั่งรัก บทประพันธ์โดยเลียงจินภาคเสียงโดยพี่รมรตี บทที่แปด เมื่อครั้งที่เราต่างตกหลุมรัก แรกพบ เมื่อก้าวกลับเข้ามาในเรือนนอนด้านหลังจวนหลี่เสียซีถึงกับทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นด้วยความงุนงง นางยกสองแขนกอดกระชับตนเองเอาไว้ ราวกับจะซึมซับสัมผัสจากสามีเอาไว้ให้นานเท่านาน ต่อให้การกระทำนี้เป็นเพียงแค่อาการกระทบกระเทือนของสมอง ต่อให้เมื่อท่านหายดีแล้วจะกลับมาเกลียดชังข้าดังเดิมแต่อ้อมกอดในครั้งนี้ก็มากพอแล้วที่จะหล่อเลี้ยงหัวใจของข้าไปตลอดชีวิต หญิงสาวเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หยาดน้ำตาแห่งความดีใจ และเสียใจไหลรินออกมาเปรอะเปื้อนใบหน้างดงาม นางค่อยๆหยัดกายลุกขึ้นแล้วเดินออกไปเปิดตู้เล็กๆข้างหัวเตียง ก่อนจะหยิบกล่องไม้ขึ้นมาเปิดออก ภายใน มีผ้าเช็ดหน้าสีฟ้าสะอาดพับเอาไว้อย่างบรรจงอีกทั้งยังอบรำด้วยกลิ่นดอกไม้ลอยฟุ้งขึ้นมาแตะปลายจมูก ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้เต็มไปด้วยความทรงจำแต่หนหลัง ความทรงจำที่ทำให้ข้าตกหลุมรักโหอย่างหมิง มาจนถึงทุกวันนี้ หญิงสาวหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาแนบที่อกซ้ายก้อนเนื้อบริเวณนั้นกำลังเต้นด้วยจังหวะที่แตกต่างไปจากทุกวัน อย่างไม่อาจควบคุม แล้วภาพความทรงจำในวันวานก็ค่อยๆปรากฏขึ้นชัดในห้วงแห่งความทรงจำราวกับว่า มันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน เสียงพลุแตกกระจายบนท้องฟ้า นั้นดูงดงามทำให้คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลดีที่เพิ่งพ้นวัยปักปิ่นถึงกับแหงนคอตั้งบ่าชมพลุด้วยความตื่นตาตื่นใจ ฝูงชนมากมายหลั่งไหลมาร่วมลอยโคมบูชาเทพเจ้าวันสุดท้ายถนนริมแม่น้ำจิงเหอที่เคยกว้างขวางกลับคับแคบเบียดเสียดไปด้วยผู้คน อ้าว กว่าจะรู้ตัว หลี่เสียซีก็ถูกฝูงชนพัดพามาไกลจนพลัดหลงกับทุกคนเสียแล้ว ใบหน้าหวานถึงกับซีดเผือดหมุนมองรอบกายด้วยความงุนงงถูกดันมาไกลโดยไม่ทันตั้งตัว นางพยายามเขย่งปลายเท้ามองหายาผู้พี่จือลู่สาวใช้อีเฉินและองครักษ์แต่กลับไม่เห็นใครเลยสักคน ให้ตายเถอะข้าน่าจะพกเงินติดตัวมาบ้าง หญิงสาวห่อไหล่ลู่ลง ก่อนจะออกเดินหมายจะจ้างรถม้าที่เป็นรถรับจ้างให้ไปส่งที่จวนสกุลดี เมื่อไปถึงที่นั่นคอยให้พ่อบ้านออกมาจ่ายค่าว่าจ้างก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไร ทว่ากลับไม่มีรถม้าเหลืออยู่เลยสักคัน ด้วยผู้คนที่มากมายและยังคงเป็นช่วงท้ายของงานที่ค่อนข้างดึกจึงมีคนว่าจ้างรถม้าออกไปจนหมดกว่ารถม้าจะกลับมา ก็คงใช้เวลาอีกนานเลยทีเดียว คนตัวเล็กที่ยังคงกำถังหูลู่หวานฉ่ำอยู่ในมือถึงกับคอตกนางเดินทอดน่องไปนั่งรอที่ริมแม่น้ำจิงเหอหมายใจว่าหากองครักษ์หานางไม่พบก็คงจะพากันออกตามหาโดยที่ไม่รู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วจื่อลู่ญาผู้พี่ได้วางแผนที่นางเอาไว้ที่งาน เวลาผ่านไป คนมากมายหนาตา ค่อยๆจางหายไปอย่างรวดเร็วเสียงเครื่องดนตรีเสียงพลุเสียงพ่อค้าพูดคุยเริ่มเงียบหายคนตัวเล็กชะเง้อมองหาองครักษ์และสาวใช้จนคอยืดคอยาวแต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงา แม่นางคนงามเหตุใดเจ้าจึงมานั่งอยู่ตรงนี้เงียบคนเดียวไม่เหงาหรือให้ข้านั่งเป็นเพื่อนพูดคุยดีหรือไม่ นั่นสิให้พวกเรามานั่งดื่มเป็นเพื่อนพวกเราคุยสนุกนะรับรองเลยว่าเจ้าต้องชอบแน่นอน กลุ่มชายที่ดูกำลังเมาไม้ห้าคนเดินเข้ามาล้อมหญิงสาวเอาไว้ด้วยท่าทางคุกคาม ไม่เป็นไร ข้ากำลังนั่งรอองครักษ์อยู่ เขาเดินไปซื้อขนมมาให้ข้าเดี๋ยวเขากลับมาแล้วหลี่เสียซีหวาดกลัวไม่น้อยแต่ก็ไม่ไหวพริบพอที่จะโกหกออกไป หมายใจว่า คำขู่นี้จะทำให้พวกขี้เมาหวาดกลัว ทว่าพวกมันกลับหัวเราะร่วมราวกับได้ยินได้ฟังเรื่องตลกขบขันนั่นเพราะพวกมันเล็งนางมาสักพักจนแน่ใจว่านางกำลังรอรถมากลับบ้านและไม่มีคนคุ้มกันคอยตามดูแลนางอย่างบุตรีขุนนางคนอื่นๆอย่ามาหลอกพวกข้าเสียยากเลยตามข้ามาแต่โดยดีข้าไม่อยากใช้กำลังกับสตรีที่แสนงดงามเช่นเจ้าหรอกนะ ไม่พูดเปล่าพวกมันปราเข้ามายื้อยุดฉุดแขนหญิงสาวกระชากให้นางเดินตามไปยังป่ารกที่ไม่ไกลนักหมายจะกระทำชำเรา ช่วยด้วยช่วยด้วย หญิงสาวหวีดเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังรั่นพยายามดิ้นรนจากการถูกฉุดกระชากลากถูอย่างสุดกำลัง เพี้ย ฝ่ามือมันหนักๆตบริมฝีปากสีชาติเต็มแรง ก่อนที่พวกมันจะเงื้อมือหมายจะต่อยเขาที่ท้องน้อยเพื่อให้เหยื่อสาวสิ้นฤทธิ์ ทว่ายังไม่ทันที่จะทำได้ดั่งใจหมายก็ถูกดาบยาวฟาดลงกลางแผ่นหลัง จนล้มกลิ้งลงไปกับพื้น จับพวกมันไปส่งทางการให้หมด น้ำเสียงทุ้มเอ่ยห้วนก่อนจะปรากเข้ามาประคองหญิงสาวที่ตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดกลัวเอาไว้ ขอรับท่านโห ทหารติดตามสองนายจับกลุ่มกลุ่มชายฉกรรจ์เมาไม้ออกไป ปล่อยให้เจ้านายดูแลสตรีที่กำลังขวัญเสีย แม่นางเจ้าบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือไม่ มือหนาเอื้อมมือออกไปวางบนไหล่บางที่สั่นเทิม หลี่เสียซีหวาดกลัวจนตัวสั่น นางค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองชายผู้มีพระคุณ ดวงตากลมโตคลอไปด้วยหยาดน้ำตา ใบหน้าหวานฝั่งซ้ายบวมโย จากแรงตบ กระนั้นหญิงสาวกลับยังคงงดงามจนทำให้หัวใจของคนตัวโตกระตุกแรง ขอบคุณท่านมากเจ้าค่ะหากไม่ได้ท่านช่วยเหลือข้าคงแย่แน่ หญิงสาวห่อไหล่แล้วกอดอกเริ่มรู้สึกหนาวเย็น เมื่อโหนุ่มเห็นดังนั้นจึงถอดเสื้อคลุมสีดำของตน คลุมลงบนไหล่เล็กๆของนางอย่างอ่อนโยน เขาเพิ่งเดินทางกลับจากไปทำธุระให้บิดา บังเอิญได้ยินเสียงหญิงสาวร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ จึงรีบเร่งควบม้า มายังที่เกิดเหตุได้ทันการ ไม่อยากคิดเลยว่าหากเขารับคำเชิญของท่านนายอำเภอร่วมดื่มสุราต่ออีกสักสองจอกชะตากรรมของสตรีตรงหน้า คงน่าเจ็บปวดใจยิ่ง ว่าแต่สาวใช้และผู้คุ้มกันของแม่นางอยู่ที่ใดเล่าเหตุใดแม่นางจึงมาอยู่ที่นี่เพียงลำพังเช่นนี้ เอ่ยพลางล้วงหยิบผ้าเช็ดหน้าส่งให้หญิงสาวเช็ดหยาดน้ำตาที่เปรอะเปื้อนใบหน้าออก ข้าพลัดหลงกับพวกเขาเจ้าค่ะตั้งใจว่าจะว่าจ้างรถม้ากลับจวนแต่งานเทศกาลวันสุดท้ายมีผู้ต้องการใช้รถม้าเยอะมากจึงไม่มีรถม้าเหลืออยู่เลย เช่นนั้นให้ข้าไปส่งแม่นางจะได้หรือไม่ เสียงทุ้มนุ่มเสนอออกไปด้วยความห่วงใย หญิงสาวเงยหน้าสบตาเขาพลันหัวใจดวงน้อยเต้นแรงขึ้นมาเสียดื้อ ตั้งแต่เป็นสาวสะพรั่งเข้าสู่วัยที่สามารถออกเรือนได้นางไม่เคยรู้สึกใจเต้นแรงกับบุรุษคนใดมาก่อนเลย ทว่าความใจดีและความอ่อนโยนของชายผู้นี้กลับทำให้นางไม่สามารถควบคุมจังหวะหัวใจเอาไว้ได้ ข้าคงต้องรบกวนท่านแล้ว โหห่วงอย่างหมิงประคองหญิงสาวขึ้นขี่หมาตัวใหญ่สีดำสนิทก่อนจะกระดกขึ้นคร่อมม้า สองแขนที่จับบังเหียน จึงคล้ายโอบกอดนางจากทางด้านหลัง ความใกล้ชิดในคืนดวงจันทร์กระจ่างเต็มท้องฟ้า กอบกับสายลมเย็นที่พัดพาให้ทั้งสองเบียดเข้าหาแนบชิดอย่างเผลอไผล หนุ่มสาวพูดคุยถามไถ่ชื่อเสียงเรียงนามกันและกันไปตลอดทาง เมื่อถึงหน้าจวนสกุลดีชายหนุ่มประคองนางลงมาจากหลังม้า ขอบพระคุณมากนะเจ้าค่ะท่านโห บุญคุณในครั้งนี้ข้าจะไม่มีวันลืมเลือน หญิงสาวพูดพลางถอดเสื้อคลุมส่งคืนให้เขาแต่ไม่ได้ส่งคืนผ้าเช็ดหน้าให้เพราะมันเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา จนสกรปรกไปเสียแล้ว อีกทั้งยังหวังว่าผ้าเช็ดหน้าผืนนี้อาจเป็นสะพานให้นางได้พบกับเขาอีกครา แต่นับจากนั้นโหหนุ่มก็ต้องรวบออกรบปราบกบฏอยู่หลายปีเมื่อกลับมาพบกันอีกคราก็ต่างกลายเป็นคนแปลกหน้าของกันและกัน อีกทั้งเขายังเกลียดชังนางอย่างเห็นได้ชัดอีกด้วย คงกำลังละเมอเพ้อพกอยู่สินะ น้ำเสียงเย้ยหยันจากด้านหลังทำให้หลี่เสียซีหลุดออกจากภาวะแห่งความหลัง นางเก็บผ้าเช็ดหน้าลงในกล่องไม้แล้วดันลิ้นชักให้ปิดจากนั้นจึงหมุนตัวกลับมาเผชิญหน้ากับย่าผู้พี่ สำเนียกตัวเองไว้หน่อยเถอะว่าเจ้าเป็นเพียงภรรยาไร้ค่าอีกทั้งยังเป็นภรรยาอัปมงคล ที่ถูกสามีรังเกียจ อีกไม่นานเมื่อท่านโหหายดีเมื่อไหร่เจ้าก็จะได้รับหนังสือหย่าขาดอย่างแน่นอน จือรูพ่นคำดูแคลนออกมามากมายให้อีกฝ่ายเจ็บช้ำน้ำใจ จนผูกคอตายไปเสียตอนนี้เลยยิ่งดีเพราะถ้าหากเสียซีตายไปก่อนที่จะหย่าขาดนางก็จะไม่เป็นที่คอรหาว่าแย่งสามีของญาติผู้น้อง